สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะครูดาวจะมาสอนในหัวข้อเรื่องตัวประกอบค่ะของนักเรียนชั้นป.6 ค่ะ เรามาดูคำว่าตัวประกอบก่อนว่าตัวประกอบนั้นมีความหมายทางคณิตศาสตร์อย่างไรนะคะ เขาบอกว่าตัวประกอบของจำนวนนับใด ๆ คือจำนวนนับที่หารจำนวนนับนั้นได้ลงตัวนะคะ เช่น ตัวประกอบของ 6 คืออะไรนะคะ 6 หารอะไรลงตัวบ้างนะคะ 6 หาร 1 ลงตัว ดังนั้น 1 จึงเป็นตัวประกอบของ 6 นั่นเองค่ะ 1 เทคนิคของครูดาวนะคะก็คือ 1 คู่กับอะไรนะคะ 1 คูณกับอะไรแล้วก็ได้ 6 นะคะ 1 คูณ 6 ก็ได้ 6 แสดงว่า 6 ก็เป็นตัวประกอบของ 6 ค่ะ 2 ล่ะ 6 หาร 2 ลงตัวไหมก็ลงตัว 2 คู่กับ 3 นั่นเองนะคะ ดังนั้น 1 นะคะ 1 2 3 6 นะคะ คือตัวประกอบของ 6 ค่ะ ทีนี้เรามาเช็คคำตอบนะคะ 6 หาร 1 ลงตัวไหมลงตัวค่ะ 6 หาร 2 ลงตัว 6 หาร 3 ลงตัว แล้วก็ 6 หาร 6 ลงตัวนั่นเองค่ะ ดังนั้นตัวประกอบของ 6 ก็คืออีกครั้งหนึ่งคือ 1 2 3 6 นะคะ ตัวประกอบของ 7 มีอะไรบ้างนะคะ ก็ต้องมี 1 แล้วก็มี 7 ถูกไหม1 กับ 7 7 หาร 2 ลงตัวไหมไม่ลงตัว 7 หาร 3 ไม่ลงตัว 7 หาร 4 ไม่ลงตัว 7 หาร 5 ไม่ลงตัว 7 หาร 6 ไม่ลงตัว 7 หาร 7 ลงตัวไหมคะ ลงตัวดังนั้นนะคะ ตัวประกอบของ 7 ก็มีแค่ 2 ตัวก็คือ 1 กับ 7 นั่นเองค่ะ ทีนี้มาดูตัวอย่างข้อถัดไปกัน นะคะเขาบอกว่าตัวประกอบของ 12 คือนะคะอะไรบ้าง อันดับแรกเลยนะคะ 12 หารอะไรลงตัวบ้าง 1 12 หาร 1 ลงตัวครูดาวก็จับคู่เลยนะคะ 1 กับ 12 2 12 หาร 2 ลงตัว 2 6 12 3 ได้ไหม 3 ได้ 3 4 12 นะคะ ดังนั้นเวลาเราตอบเราก็ตอบแบบนี้เลยนะคะ 1 2 3 4 6 แล้วก็ 12 นั่นเอง มีทั้งหมดกี่ตัว 1 2 3 4 5 6 ตัวนะคะ 1 2 3 4 6 แล้วก็ 12 ทีนี้มาเช็คคำตอบ 12 หาร 1 ลงตัว หาร 2 ลงตัว หาร 3 ลงตัว หาร 4 ลงตัว หาร 6 ลงตัว แล้วก็หาร 12 ลงตัวนะคะ ทีนี้มาดูข้อถัดไปนะคะ เขาบอกว่า 6 เป็นตัวประกอบของ 240 หรือไม่ เพราะเหตุใด 6 เป็นตัวประกอบของ 240 หรือไม่ ถ้าเกิดเป็นจะต้องหารลงตัวนั่นเองค่ะ 240 คุณดาวตั้งเลยค่ะ หารด้วย 6 นะคะ 6 4 24 คำตอบคือ 40 ลงตัวแสดงว่า 6 เป็นนะคะ ตอบเป็น เพราะหารลงตัว มาดูข้อถัดไปนะคะ ข้อถัดไปโจทย์บอกว่า 9 30 75 78 จำนวนใดที่มี 5 เป็นตัวประกอบ นั่นหมายความว่าหาร 5 ลงตัว 9 หาร 5 ลงตัวไหม ไม่ลง แสดงว่าไม่ใช่ 30 หาร 5 ลงตัวไหม หาร 5 ลงตัว 75 หาร 5 ลงตัวไหมคะ มาลองทดได้นะคะ 75 หาร 5 ครูดาวใช้เป็นหารสั้นนะ 5 1 5 เศษ 2 5 5 25 หารลงตัวแสดงว่า 75 ถูกต้องนะคะ เป็น 5 เป็นตัวประกอบ 78 ไม่ลงตัว นั่นเอง ดังนั้นจำนวนใดที่มี 5 เป็นตัวประกอบก็มี 30 กับ 75 นั่นเองค่ะน้องๆ มาดูตัวอย่างข้อสุดท้ายนะคะ เขาบอกว่าจำนวนนับระหว่าง 10 กับ 26 จำนวนใดบ้างที่มี 6 เป็นตัวประกอบนะคะ ข้อนี้ไม่ยากเลยคำว่าระหว่างไม่เอา 10 กับ 26 นะคะ จะเอา 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 ไม่เอา 26 นะคะ ข้อนี้มี 6 เป็นตัวประกอบไม่ยากค่ะ 6 เป็นตัวประกอบน้องๆจะต้องท่องสูตรคูณแม่ 6 นั่นเองนะคะ 6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30 6 5 30 แต่เขาเอาแค่อะไรคะ ถึงแค่ 26 ถูกไหมดังนั้นจำนวนนับระหว่าง 10 กับ 26 จำนวนใดบ้างที่มี 6 เป็นตัวประกอบก็จะมีทั้งหมด 3 ตัวค่ะ ก็คือ 12 18 แล้วก็ 24 นั่นเอง เป็นไงบ้างคะน้องๆสำหรับเรื่องตัวประกอบนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวครูดาวเนี่ยจะให้น้องๆเนี่ยพักทบทวนสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวมาทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆสำหรับบทเรียนที่ผ่านมา ถ้าเกิดชอบน้องๆอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ